เรื่องคุณทักษิณชินวัตรบินไปต่างประเทศก่อนวันศาลนัดฟังคำตัดสินนี่ มันพิลึกดีนะครับ ตอนแรกข่าวมาแบบ เอ๊ะ จะไม่กลับมาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ บรรยากาศตอนนั้นมันชวนให้คิดแบบนั้นจริง ๆ
แต่สุดท้ายก็กลับมาเฉยเลย ตกลงมันเป็นแผนอะไรกันแน่ หรือแค่เปลี่ยนใจนาทีสุดท้าย มาลองแกะรอยกันดูหน่อยดีกว่าครับ
จริงค่ะ บรรยากาศช่วงนั้นนี่เหมือนดูหนังสายลับเลยนะคะ มีทั้งบินด่วน มีข่าวลือสะพัด
มีเรื่องโดนกักตัวที่สิงคโปร์แป๊บหนึ่งอีก
ใช่ใช่แล้วก็การตัดสินใจกลับที่ดูสวนทางกับสถานการณ์น่ากลัวๆตอนนั้น วันนี้เราจะมาลองปะติดปะต่อเรื่องราวจากข้อมูลหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะจากปากคำของคนใกล้ชิดคุณทักษิณเองเลย แล้วก็วิเคราะห์กันถึงความเป็นไปได้ต่างๆ รวมถึงเกมการเมืองที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังค่ะ
เริ่มที่ขาไปเลย ตอนข่าวออกว่าบินไปสิงคโปร์แล้วจะต่อไปดูไบ คือจังหวะมันเป๊ะมากก่อนศาลนัดวันเดียว
อืม จังหวะเป๊ะจริง ๆ
คนก็คิดสิครับว่าไปแล้วไปลับแน่ๆ ยิ่งมีข่าวว่าโดนตมสิงคโปร์หรือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง กักตัวแวบหนึ่งอีก มันยิ่งเหมือนบทหนังเข้าไปใหญ่
ใช่ค่ะ จังหวะมันส่งจริง ๆ จนหลายคนเกือบจะฟันธงไปแล้ว แต่พอฟังจากฝั่งคนใกล้ชิดหรือแหล่งข่าววงในเนี่ย เขาเล่าอีกเรื่องเลยนะ
อ้าวเหรอครับ
เขาบอกว่าทริปนี้มีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้ว ไม่ใช่การตัดสินใจปุ๊บปั๊บ แล้วก็ยืนยันหนักแน่นมาตลอดว่าจะกลับตามกำหนดเดิม ไม่ได้คิดหนีแม้แต่น้อยค่ะ
อ้าว แต่ช่วงเวลามันล่อแหลมขนาดนั้น ทำไมต้องเลือกไปตอนนั้นด้วยล่ะครับ ไปตั้งหลายวัน มีเรื่องสำคัญอะไรขนาดนั้นเชียว
เหตุผลหลักๆ ที่ฝั่งนั้นเขาชี้แจงออกมาคือไปอำลาค่ะ
อำลา
แต่ไม่ใช่อำลาเพื่อนฝูงที่ดูไบนะคะ เขาบอกว่าเป็นการไปใช้เวลาอำลาครอบครัวครั้งสำคัญ โดยเฉพาะคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรน้องสาวแท้ๆที่อยู่ดูไบ ไม่ได้เจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตานานแล้ว
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ยังมีครอบครัวของคุณโอ๊คพานทองแท้ลูกชาย ที่ก็อยู่ที่ดูไบในช่วงนั้นพอดี เขาให้เหตุผลว่าคุณทักษิณประเมินสถานการณ์แล้วว่า คดีนี้ผลอาจจะออกมาไม่ดีที่สุด อาจจะต้องเข้าเรือนจำจริงๆ
อืม
ซึ่งอาจจะนานเป็นหลักหลายเดือนหรือเป็นปีก็ได้ ก็เลยอยากใช้โอกาสสุดท้ายก่อนถึงวันตัดสิน ไปเจอหน้าครอบครัวให้พร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนค่ะ
ฟังดูเป็นเหตุผลทางใจที่เข้าใจได้นะ ในมุมของคนเป็นพ่อเป็นพี่ชายแต่ มันก็มีเรื่องอื่นพ่วงมาด้วยนี่ครับ เรื่องไปเช็คสุขภาพ check up ร่างกายที่โน่น
อ่าใช่ค่ะ เรื่องนั้นก็มี
อันนี้คนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าแหมไปเช็คสุขภาพช่วงนี้เนี่ย มันเหมือนเตรียมเอกสารไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดหรือเปล่า
ก็คิดกันไปได้ค่ะ
แบบว่าถ้าเกิดต้องเข้าเรือนจำจริง ๆ จะได้มีใบรับรองแพทย์มายื่นประกอบขอไปรักษาตัวข้างนอก หรืออาจจะเข้าเกณฑ์ติดกำไล อี เอ็ม ได้เร็วขึ้นอะไรทำนองนั้น
เรื่องสุขภาพนี่ก็เป็นอีกประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาอ้างจริงค่ะ ซึ่งเราก็ต้องรอดูต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะมีการนำหลักฐานการตรวจสุขภาพครั้งนี้ มายื่นต่อศาลเพื่อประกอบการพิจารณาในขั้นตอนไหนหรือไม่
ครับ
แล้วมันก็เป็นการตอกย้ำภาพว่า นี่คือการนัดหมายรวมญาติครั้งใหญ่จริง ๆ ไม่ใช่แค่แวะไปหากันธรรมดา
แล้วไอ้เรื่องแม่ครัวนี่ล่ะครับ คุณประเทืองแม่ครัวคู่ใจที่มีข่าวว่าเดินทางไปด้วย แต่กลับเป็นคนเดียวในคณะที่ไม่บินกลับมาพร้อมกัน อันเนี้ยกลายเป็นเรื่องให้คนเอามาแซวกันสนุกเลยนะ
ใช่ค่ะ กลายเป็น Talk of the Town เบา
ว่าไปแค่ไม่กี่วันทำไมต้องขนแม่ครัวส่วนตัวไปด้วย มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะ เรื่องนี้กลายเป็นสีสันดราม่าเบา ๆ ไปเลย คำอธิบายที่ออกมาก็คือ เพราะว่าเป็นการรวมญาติครั้งสำคัญที่หลายคนไม่ได้เจอกันนานมาก ก็เลยอยากจะให้คุณยิ่งลักษณ์ได้ทานอาหารรสชาติเดิม
อ๋อ อยากให้คุณยิ่งลักษณ์ได้ทานฝีมือแม่ครัวคนนี้
ๆ ใช่ค่ะ ฝีมือแม่ครัวคนโปรดคนนี้เป็นพิเศษก็เลยลงทุนพาไปด้วย ฟังดูก็เป็นเหตุผลส่วนตัวมากๆค่ะ แต่แน่นอนพอเรื่องแบบนี้ออกมาสู่สาธารณะ มันก็อดไม่ได้ที่จะทำให้คนนอกเกิดคำถามว่า มันดูเวอร์วังไปหน่อยไหมกับการเดินทางแค่ไม่กี่วัน
นั่นสิครับ
มันเลยยิ่งเสริมความรู้สึกว่า ทริปนี้มันมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องครอบครัวหรือเปล่า
จริงครับ พอเอาทุกอย่างมารวมกัน ทั้งจังหวะเวลาที่เป๊ะเวอร์ เหตุผลเรื่องครอบครัวที่ดูอลังการ มีเรื่องสุขภาพมาเสริม แถมพ่วงแม่ครัวไปด้วยอีก มันเลยมีอีกมุมมองหนึ่งที่คนพูดกันเยอะเหมือนกัน
ว่าไงคะ
ว่าหรือจริง ๆ แล้วการเดินทางครั้งนี้ถูกออกแบบมาเพื่อสร้างกระแส ตั้งใจให้เป็นข่าวใหญ่โต ให้คนกลับมาสนใจสถานการณ์ของตัวเองอีกครั้ง หลังจากอาจจะเงียบๆไปช่วงหนึ่ง
อืม เป็นไปได้
เหมือนเป็นการเขย่ากระตุ้นเตือนคนในวงการเมือง หรือแม้แต่ผู้มีอำนาจว่า เฮ้ ผมอยู่ตรงนี้นะกำลังจะเข้าตาจนแล้วนะ อะไรแบบนี้
นั่นก็เป็นอีกทฤษฎีที่น่าสนใจค่ะ และปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการเดินทางครั้งนี้มันสร้างแรงกระเพื่อมและความสนใจในสังคมได้อย่างมหาศาลจริง ๆ ตามเป้าหมายเลย ถ้าหากว่านั่นคือเป้าหมายนะคะ
ครับ
แต่จุดที่น่าวิเคราะห์ยิ่งกว่าคือ แล้วทำไมถึงเลือกที่จะกลับมาล่ะคะ ทั้งๆที่สัญญาณต่างๆ ก่อนวันตัดสินมันดูเหมือนจะไม่เป็นใจ ไม่เป็นคุณกับคดีของตัวเองเลย
นั่นสิครับ
มันต่างจากบรรยากาศตอนคดีของคุณอุ๊งอิ๊ง พทาธานลูกสาว ก่อนหน้านี้มากนะ ตอนนั้นฝั่งคุณทักษิณดูมั่นอกมั่นใจมากว่าผลจะออกมาเป็นบวก
ใช่ใช่ตอนนั้นดูมั่นใจมาก
แต่รอบนี้แม้แต่ตัวคุณทักษิณเองก็ดูเหมือนจะเตรียมใจยอมรับผลที่อาจจะเลวร้ายที่สุดไว้แล้ว
นั่นสิครับ ตรงนี้แหละที่มันดูย้อนแย้งที่สุด ทำไมอยู่ๆ ความมั่นใจมันหายไปไหน ทั้งๆที่เพิ่งได้กลับมาอยู่เมืองไทยตามดีลพิเศษที่ลือกันก่อนหน้านี้แท้ๆ ทำไมรอบนี้ถึงดูไม่แน่ใจในผลคดีตัวเอง
อาจจะเป็นเพราะการประเมินสถานการณ์รอบด้านแล้ว พบว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดไว้ตอนแรกค่ะ
อ๋อ
การที่คุณอุ๊งอิ๊งไม่รอดในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ก่อนหน้านี้ แม้จะเป็นคนละเรื่องคนละคดีกันเลยนะ แต่มันอาจจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือน หรือเป็นตัวแปรใหม่ที่ทำให้คุณทักษิณต้องกลับมาประเมินคดีของตัวเองอย่างละเอียดรอบคอบมากขึ้น
ว่าดีลอาจจะไม่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ ว่าดีลที่เคยเชื่อมั่นอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งหรือครอบคลุมอย่างที่เคยเข้าใจ ดังนั้นการตัดสินใจกลับมาเผชิญหน้ากับกระบวนการยุติธรรม ทั้งๆที่รู้ว่ามีความเสี่ยงสูง และไม่มั่นใจในผลลัพธ์ มันบอกเราว่ามีเดิมพันบางอย่างที่สำคัญยิ่งกว่าอิสรภาพส่วนตัวของเขาเอง วางอยู่บนโต๊ะในการตัดสินใจครั้งนี้
แล้วถ้าตอนนั้นเกิดตัดสินใจไม่กลับจริงๆล่ะครับ สมมุติว่าหนีไปเลย ผลกระทบมันจะมหาศาลขนาดไหน
โอ้โห ถ้าหนีรอบนี้ผลกระทบจะรุนแรงและกว้างขวางมากค่ะ ลองนึกภาพตามนะ อย่างแรกเลย ประตูสู่การกลับบ้านของคุณยิ่งลักษณ์น้องสาวก็แทบจะปิดตายไปเลยทันที
อืม จริงด้วย
เพราะขนาดพี่ชายที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษมาแล้วรอบหนึ่ง ยังเลือกที่จะหนีอีกครั้ง แล้วน้องสาวจะหวังอะไรได้ สองคือพรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองสายตรง จะเสียหายหนักมาก ทั้งในแง่ความน่าเชื่อถือ ภาพลักษณ์
กระทบเยอะแน่
และอาจจะกระทบต่อเอกภาพภายในพรรคด้วย สาม คือ การหนีครั้งนี้มันจะถูกตีความว่าเป็นการไม่เคารพต่อพระมหากรุณาธิคุณในการได้รับพระราชทานอภัยโทษครั้งก่อน ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
ๆ ครับ
แหล่งข่าววงในที่ใกล้ชิดมากๆ ถึงก็บอกว่าถ้าคุณทักษิณเลือกหนีรอบนี้ ก็เท่ากับว่าเขาจะไม่ได้กลับประเทศไทยอีกเลยตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ มันคือการเดิมพันที่สูงลิ่วจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วการกลับมาดูจะเป็นทางเลือกที่เจ็บน้อยกว่า แม้จะเสี่ยงคุกก็ตาม แล้วก็มีประเด็นเรื่องข่าวลือข่าวปล่อยด้วยนี่ครับ ช่วงนั้นจำได้ว่าคุณจตุพรพรหมพันธ์ออกมาพูดทำนองว่า
อ่าใช่ค่ะ
เรื่องคุณจตุพร
ว่ามีขบวนการจงใจปล่อยข่าวเรื่องคุณทักษิณจะกลับหรือไม่กลับ ผ่านนักข่าวบางคน อย่างเช่น คุณวาสนานานุ่วม เพื่อสร้างความสับสน ปั่นกระแสหรือชี้นำอะไรบางอย่าง ใช่ค่ะ มีประเด็นนั้นจริง ซึ่งทางคุณวาสนานานุ่วมเองก็ได้ออกมาปฏิเสธทันทีนะคะ เขาชี้แจงว่าเขาไม่ได้ถูกใครใช้เป็นเครื่องมือปล่อยข่าว แต่เป็นการทำงานเช็คข่าวตามปกติของนักข่าว
ครับ
โดยเขาได้สอบถามข้อมูลโดยตรงไปยังเพื่อนที่เรียนวปอ หรือวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นเดียวกัน ซึ่งเป็นบุคคลที่ทราบกันดีว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคุณทักษิณมาก
ใกล้ชิดขนาดไหนครับ
ๆ ชนิดที่ว่าเพื่อนวปอ คนนั้นเนี่ยได้ยกหูโทรศัพท์พูดคุยกับคุณทักษิณที่อยู่ต่างประเทศโดยตรงเลย และคุณทักษิณก็เป็นคนยืนยันกับเพื่อนวปอ คนนั้นเองว่าจะกลับมาแน่นอน
อ้าว งั้นก็ชัดเจนสิครับ
แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ คุณวาสนาเล่าต่อว่า ขนาดเพื่อนวปอ คนสนิท ที่ได้ยินคำยืนยันจากปากคุณทักษิณเองเลยนะ ตอนนั้นก็ยังแอบลังเลไม่กล้าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าจะกลับมาจริงหรือเปล่า
โอ้โห
มันสะท้อนความไม่แน่นอนสุดๆ
นี่ขนาดคนวงในสุดๆ คุยกันเองโดยตรง ยังไม่กล้าฟันธงเลย แสดงว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันต้องตึงเครียดและซับซ้อนสุดๆ จริง ๆ ไม่มีใครอ่านเกมออกเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือภาพสะท้อนของความไม่แน่นอนและความกดดันมหาศาลในช่วงเวลานั้นจริงๆ ทีนี้พอตัดสินใจกลับมาแล้ว ด่านต่อไปที่ทุกคนจับตา ก็คือผลของคดีในวันรุ่งขึ้น ตามบริบทของข้อมูล คือวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่ครับ ลุ้นกันทั้งประเทศ
ว่าศาลจะตัดสินออกมาในทิศทางไหน ซึ่งถ้าหากศาลพิพากษาว่ามีความผิดจริงตามข้อกล่าวหา โทษจำคุกที่คาดการณ์กันโดยทั่วไปก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ปี
หนึ่งปี แต่เกมมันอาจจะยังไม่จบง่ายๆ แค่นั้นหรือเปล่าครับ มีคนมองว่าอาจจะมีการใช้เทคนิคทางกฎหมายเข้ามาช่วย
เช่นอะไรคะ
ยื่นขอเลื่อนการฟังคำพิพากษาออกไปก่อน โดยยกเหตุผลเรื่องสุขภาพที่เพิ่งไปเช็คมาหมาดๆ เหมือนที่คุณจตุพรเคยคาดการไว้ มันเป็นไปได้แค่ไหนในทางปฏิบัติ
ในทางกฎหมายต้องบอกว่ามีความเป็นไปได้ค่ะ ทนายความสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอเลื่อนนัดฟังคำพิพากษาได้ โดยอ้างเหตุผลเรื่องอาการเจ็บป่วย
อ๋อยื่นได้
ซึ่งตามแนวปฏิบัติทั่วไปศาลก็อาจจะพิจารณาอนุญาตให้เลื่อนได้สักหนึ่งครั้ง แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่การเลื่อนไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนด สุดท้ายก็ต้องกลับเข้าสู่กระบวนการเพื่อฟังคำพิพากษาอยู่ดีค่ะ
แต่ถ้ามองในมุมความรู้สึกของคนในสังคมตอนนี้ล่ะครับ มันเหมือนกับว่าคนส่วนใหญ่อยากเห็นกระบวนการมันเดินหน้าไปให้ถึงที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะหลังจากที่มีข้อกังขามากมาย กรณีที่ได้พักรักษาตัวเป็นพิเศษอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจบนชั้น สิบสี่ อันโด่งดัง นานถึง หก เดือนเต็มๆก่อนหน้านี้
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนั้นสำคัญมาก มันมีความรู้สึกค้างคาใจอึดอัดอยู่ในสังคมไทยพอสมควรเลย หลายคนรู้สึกว่าอย่างน้อยที่สุดก็ควรจะได้เห็นภาพคุณทักษิณเข้าสู่ระบบกระบวนการยุติธรรมตามขั้นตอนปกติจริง ๆ เสียที
ครับ
ให้มันเคลียร์เคลียร์กันไป
แม้ว่าสุดท้ายอาจจะเป็นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆ ก็ตาม
เพื่อที่จะช่วยฟื้นฟูความเชื่อมั่นในหลักนิติรัฐ นิติธรรมและระบบยุติธรรมของประเทศให้กลับคืนมาบ้างไม่มากก็น้อย
อืมฮึ
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้มันต่างจากเมื่อเราสองปีก่อนมากนะคะ ตอนนั้นหลายคนยังเชื่อว่าอาจจะมีซุปเปอร์ดีลที่ทำให้เขาไม่ต้องติดคุกจริง ๆ เลยแม้แต่วันเดียว แต่ตอนนี้ความคาดหวังของสังคมมันเปลี่ยนไปแล้ว
แล้วประเด็นคลาสสิกที่เคยถูกหยิบยกมาพูดบ่อยๆล่ะครับ คือเรื่องความกลัวว่าจะถูกลอบทำร้ายในเรือนจำ อันนี้ยังพอมีน้ำหนักอยู่ไหมในสถานการณ์ปัจจุบัน
นั่นเป็นเหตุผลอมตะที่คุณทักษิณเคยใช้อ้างมาโดยตลอดตั้งแต่หลังเหตุการณ์รัฐประหาร ปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า โน่นเลยนะคะ
นานมากแล้วนะ
แต่เราก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าบริบททางการเมืองในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปจากยุคนั้นมากแล้วค่ะ มันผ่านการเจรจาต่อรอง มีการพูดคุย มีดีลต่างๆ เกิดขึ้นมากมายระหว่างขั้วอำนาจต่างๆ
อืม
แม้ว่าลึกๆ แล้วความสัมพันธ์กับบางกลุ่มอำนาจอาจจะยังมีรอยร้าว หรือความไม่ไว้วางใจกันอยู่บ้างก็ตาม แต่สถานการณ์มันไม่เหมือนเดิมกับเมื่อสิบกว่าปีก่อนที่ความขัดแย้งมันรุนแรงและแหลมคมกว่านี้มาก
ครับ
เหตุผลเรื่องความปลอดภัยในเรือนจำจึงอาจจะมีน้ำหนักน้อยลงไปพอสมควรในยุคนี้ค่ะ
ช่วงก่อนวันตัดสินเนี่ยมีเรื่องราวทางการเมืองอื่นๆ เกิดขึ้นพร้อมๆ กันเยอะมาก จนคนอดไม่ได้ที่จะพยายามเอามาประติดประต่อเชื่อมโยงกันไปหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มีหลายเรื่องเลย
อย่างเช่น เรื่องที่คุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชร ส่งดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับคุณอนุทินชาญวีรกูล ตอนที่ได้รับโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรี
อ่า อันนั้นก็เป็นข่าว
หรือเรื่องที่พรรคเพื่อไทย จู่ๆก็ขอถอนญัตติสำคัญ เรื่อง เอ็ม โอ ยู หรือบันทึกความเข้าใจ กลับไปแก้ไขก่อนที่จะยื่นให้ประธานสภา ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการลดความขัดแย้งกับพรรคร่วมรัฐบาล
อืมอืมมีประเด็นนี้ด้วย
หรือแม้แต่ที่คุณอุ๊งอิ๊งเองก็ออกมายืนยันทีหลังว่า ได้ส่งข้อความส่วนตัวไปแสดงความยินดีกับคุณอนุทินตั้งแต่วันแรกแล้ว สิ่งเหล่านี้มันเหมือนเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่ส่งออกมาในช่วงเวลาเดียวกันหรือเปล่าครับ
แน่นอนค่ะว่า ปรากฏการณ์ทางการเมืองเหล่านี้ มันถูกนักวิเคราะห์และคนทั่วไปตีความไปได้หลายหลายแง่มุมมากๆ บ้างก็มองเป็นสัญญาณของการประนีประนอม การพยายามรักษาสมดุลของดีลทางอำนาจที่มีอยู่เบื้องหลัง
ครับ
บ้างก็มองว่าเป็นการปรับเปลี่ยนท่าที เพื่อลดแรงเสียดทานทางการเมืองในช่วงเวลาที่เปราะบาง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องระมัดระวังในการด่วนสรุป หรือเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆ เข้าด้วยกันแบบง่าย ๆนะคะ
ก็จริงครับ
เพราะโลกของการเมืองจริง ๆ มันซับซ้อน มีหลายมิติ มีผลประโยชน์ทับซ้อนหลายชั้น มากกว่าที่เราเห็นตามหน้าสื่อเสมอไปค่ะ
แต่ก็น่าสนใจนะครับว่าถึงแม้การกลับมาของคุณทักษิณครั้งนี้ดูเผินๆเหมือนจะไม่ได้ลดทอนสไตล์ส่วนตัวลงไปเลยนะ ยังคงมีการให้สัมภาษณ์ หรือแสดงความคิดเห็นที่ไปกระทบกระทั่งขั้วอำนาจเก่าหรือบุคคลที่เคยเป็นศัตรูทางการเมืองกันมาก่อนอยู่บ้าง
ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างค่ะ
ไม่ได้ดูสงบเสงี่ยมเจียมตัวเท่าไหร่ แต่สุดท้ายเขาก็ยังเลือกที่จะบินกลับมาเผชิญหน้ากับคดีความที่ประเทศไทยอยู่ดี
นั่นยิ่งเป็นการตอกย้ำให้เห็นค่ะว่า เดิมพันในการตัดสินใจครั้งนี้มันสูงมากจริง ๆ สูงกว่าแค่เรื่องคดีความส่วนตัว
อืม
และมันอาจจะมีปัจจัยซับซ้อนอื่น ๆ ที่เราคนนอกยังมองไม่เห็น หรือข้อมูลเชิงลึกที่ยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาเป็นตัวแปรกำหนดทิศทางการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้อยู่เบื้องหลังก็ได้ค่ะ ใครจะรู้
ฟังไปฟังมาเรื่องของคุณทักษิณนี่ มันเหมือนซีรีส์การเมืองเรื่องยาวที่มีหลายซีซั่นจริง ๆ นะครับ ซับซ้อนซ่อนเงื่อน มีตัวละครเยอะแยะไปหมด
ใช่ค่ะ พัวพันกันไปหมด
ข้อมูลก็มีหลายด้าน หลายมุม การตัดสินใจแต่ละอย่างแต่ละก้าว มันส่งผลกระทบเป็นระลอกคลื่นไปหมดเลย
ใช่เลยค่ะ มันไม่มีคำตอบสำเร็จรูปหรือบทสรุปง่ายๆสำหรับเรื่องนี้เลยจริง ๆ สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพวกเราในฐานะผู้ติดตามข่าวสารก็คือ ต้องพยายามเปิดรับข้อมูลให้รอบด้านมากที่สุด ฟังหูไว้หู
ครับ ต้องฟังหลาย ๆ ด้าน
พิจารณามุมมองที่หลากหลาย แล้วก็ลองใช้สติวิเคราะห์ถึงเหตุและผลที่อยู่เบื้องหลังการกระทำต่างๆ อย่างมีวิจารณญาณ ไม่ด่วนตัดสินจากแค่ข้อมูลด้านเดียวค่ะ
เอาล่ะครับ ก่อนจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ เรามีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดกันต่อเล่น ๆ ครับ
เชิญเลยค่ะ
ลองมองข้ามผลลัพธ์ทางคดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณทักษิณโดยตรงไปก่อน และลองพิจารณาดูว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมานี้ ตั้งแต่การเดินทาง การกลับมา เหตุผลต่างๆ นานา ข่าวลือการเมืองเบื้องหลัง มันกำลังสะท้อนภาพอะไรเกี่ยวกับระบบการเมืองของประเทศไทยในปัจจุบัน
อืม น่าคิดนะคะ
มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับข้อตกลงที่อาจเกิดขึ้นหลังฉาก เกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรม และที่สำคัญที่สุด มันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับระดับความเชื่อมั่นของประชาชน ที่มีต่อสถาบันต่างๆ ในสังคมไทยณเวลานี้
ค่ะ
สิ่งที่เรากำลังเฝ้าดูอยู่นี้ มันคือฉากสุดท้าย จุดสิ้นสุดของยุคสมัยทางการเมืองหนึ่ง หรือเป็นเพียงอีกบทหนึ่งของมหากาพย์การเมืองไทย ที่ยังคงต้องติดตามดูกันต่อไปอีกยาวๆ
ถ้าการเจาะลึกประเด็นซับซ้อนแบบนี้เป็นประโยชน์ และอยากชวนเพื่อนๆมาช่วยกันขบคิด อย่าลืมแชร์เรื่องราวนี้ออกไปนะคะ และแน่นอนกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดประเด็นร้อนๆที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาขยี้ให้ฟังกันแบบถึงเครื่องถึงใจกันอีกในครั้งต่อๆไป.